สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผม วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเดือนที่เจ็ดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ นะหวังลาภลอย และประสบความสำเร็จก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนท่านใดที่ พลาดโอกาส ก็เอาใหม่ ลุ้น วันที่ สิบหก <laughs> นะครับ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้ด้วยนะครับ โย่ ครับ วันนี้เราจะมาอะไรกันดี คุยเรื่องอะไรดีอ้อวันนี้ก็คือว่า ผมได้ไปเจอพระองค์หนึ่ง นะครับ ครับ องค์ใหญ่มากขนาดเจ็ดนี่ ใหญ่มากเลยนะ เราดูด้วยสายตาเราก็รู้ใช่ไหมว่าเป็นพระเนื้อผง ใช่ไหมครับอ่า ก็เนาะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ความรู้ คือสิ่งสำคัญอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทราบนะว่าการเรียนรู้พระเนื้อผงเนี่ย มันเป็นมันเป็นศาสตร์ มันเป็นศิลปะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังดูไม่เป็นดูไม่ออก โอกาสที่เราเนี่ยจะได้ของดีราคาย่อมเยาก็ น้อยนิดแทบจะเป็นศูนย์เลย แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาอัปเกรดนะอัปเกรดความรู้กันก็คือเรื่องของ เนื้อหาสูตรพระวัดระฆังนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีสารตั้งต้นคือ นี่ สมเด็จวัดระฆังที่เราไม่รู้นะหนึ่งคือเราไม่รู้เป็นพิมพ์อะไร เกศทะลุซุ้มนี่เกศทะลุซุ้มองค์นี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยอาจารย์โอ๊ตก็ได้บอกแล้วว่าเหลือห้าองค์สุดท้ายแบ่งไปละนะแต่ทีนี้ พอเราเห็นด้านหลังปั๊บเรารู้เลยใช่ไหมพอเรารู้เนี่ยเรารู้แล้วว่านี่คือพระหลังตราแผ่นดิน เรารู้หรือเปล่าว่าเนื้อเขาเนี่ยเป็นเนื้อผงหรือว่าเป็นเนื้อปูนปัตเตอร์ อ่าผมว่าหลายๆท่านที่มีสมเด็จหลังตาแผ่นดิน กลับมาส่องดูแล้วท่านจะพบว่าสมเด็จวัดระฆังที่ท่านมีเนี่ยนะครับมันแตกต่างจากพระเก๊พระโรงงานอย่างไรแล้วเมื่อเราได้ส่องนะคืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ยิ่งเรากลัว นะเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาสะสมแล้วก็ส่องดูให้มากๆแล้วอะไรอีกรู้ป่ะเมื่อเพื่อนๆส่องจนซึมเข้าอยู่ในสมองแล้วภาพภาพความจำมันอยู่ในสมองแล้ว กล้องอื่นๆนี่ก็คงไม่จำเป็นอ่ะก็ใช้ สิบเอ็กซ์ หรือว่าใช้แบบนี้นะมันมันก็จะช่วยได้ คือวันนี้เนี่ย ต้องเรียนให้ทราบว่า ต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณอาจารย์โอ๊ตนะครับที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ทำให้การมองเห็นวิชาการพระเครื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ศึกษาได้เรียนรู้ได้และก็สามารถที่จะสร้างมาตรฐานได้เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ได้สามารถบอกต่อสามารถที่จะเผยแพร่ต่อไปได้สิ่งนั้นแหละ มันจะคือการสร้างมาตรฐาน มาตรฐานมันเกิดจากการที่คนทั้งหลายคนส่วนใหญ่เนี่ย รับรู้ เรียนรู้ในสิ่งเดียวกัน ก็เหมือนกับมาตรฐานในการเรียนหนังสืออย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกก็คือว่า คุณเรียนภาษาอังกฤษคุณก็ต้องเริ่มจากการฟังพูดใช่ไหมพูดพูดได้แต่คุณเขียนไม่ได้เราจะเริ่มยังไงมาเริ่มเขียน เอ บี ซี ภาษาก็เหมือนกันภาษาจะเริ่มจากการได้ยินได้ยินแล้วก็ฟังดูสีหน้าโต้ตอบ นะหลังจากนั้นพอเรารู้ภาษาพูดแล้วเราก็มาเริ่มภาษาเขียน ส่วนการศึกษาพระเครื่องเนี่ย เรารู้เรื่องของรูปทรงใช่ไหมครับหยิบพระองค์หนึ่งขึ้นมาเรารู้แล้วว่านี่คือพระรูปทรงของ ชิ้นฟักใช่ไหมครับเป็นพระ สมเด็จอ่าเราหยิบมาอย่างเงี้ย เราก็รู้แล้วผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆทุกคนรู้โดยอัตโนมัติว่าพระลักษณะอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยใช่ไหมครับพอหยิบมาอีกองค์หนึ่งปั๊บนี่เพื่อนๆก็รู้แล้วว่านี่คือพระพิมพ์วัดระฆังใช่ไหมครับ ใช่ไหมนี่แหละคือการเรียนรู้แบบ ธรรมชาติ แต่ เราก็เพียงแก่เป็นคนที่รู้จำ จำแล้วก็รู้จัก เมื่อไหร่ที่เราอยากจะรู้จริง เราก็ต้องค้นคว้าหาความรู้หาครูบาอาจารย์ที่สอน คนที่สามารถจะให้เราเนี่ยเข้าใจได้และสามารถจะตอบคำถามตอบข้อสงสัยใดๆที่เรามีได้นั่นแหละคือสิ่งที่ สำคัญ เพราะอะไรเพราะการเรียนการสอนเนี่ยมันจะต้อง มีการอธิบายมีการตอบข้อซักถามตอบข้อสงสัยอะไรคืออะไร นั่นใช่ไหมคือสิ่งที่ ผู้เรียนกับผู้สอนเนี่ย สามารถที่จะโต้แย้งกันอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันผิดยังไงมันก็ต้องคุยกัน คือวงการพระเครื่องนี้เป็นวงการที่ประหลาด ประหลาดอยู่ที่ว่าคนสอนคนที่ตั้งตนเป็นเซียนเนี่ย จะไม่ให้คนอื่นมาถาม จะไม่ให้มีข้อสงสัยใดๆถ้ามึงถามถ้ามึงสงสัย มึงอยากรู้เยอะใช่ไหม นู่น มึงไปเล่น กองทรายตรงนู้นเลย <laughs> แต่สิ่งที่ผมไปเรียนกับอาจารย์โอ๊ตนะคือต้องต้องบอกเลยว่า หลงทาง ผิดผิดถูกถูกมามาก พอเราไปดู คืออาจารย์โอ๊ตเนี่ยแกจะมี ห้องวิจัยพระเครื่องซึ่งจะมีพระมาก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 เลย <laughs> แล้ว ข้อสงสัยที่เรามีเนี่ย นะเราถามอาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตก็จะไม่อธิบายอะไรหรอกก็จะหยิบพระมาให้เราดูแล้วก็ให้เราดูเอง พิจารณาใช้ใช้อะไรใช้ความรู้สึกนะจะ ใช้ ข้อสงสัยที่เรามีเนี่ยนะมาพูด ก็เหมือนกับการตอบปัญหาของพระมิลินใช่ไหมที่ว่า เพราะอะไรเราจึงหิวอ่าก็เพราะว่าเราเนี่ยต้องการกินกินเพื่อที่จะให้ อะไรหายหิวพอหายหิวแล้วเราก็สามารถจะทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมนี่แหละมันก็คือเหตุและผล เมื่อมีเหตุและผลอย่างนั้นวันนี้ เหตุของการเรียนรู้พระเครื่องของเราก็คือว่าหนึ่ง เราอยากได้พระแท้ สอง เราอยากได้พุทธคุณของพระแท้ สาม สำคัญที่สุดเลยเมื่อเรารู้ว่าพระแท้เป็นอย่างไรเราก็อยากจะออกไปค้นคว้าหา หามาใช่ไหม และ พอหามาได้แล้วเราจะทำยังไงอีกเราก็จะ จำหน่ายจ่ายแจกขายไง ใช่ไหมซื้อขายเพราะว่าพระเครื่องเนี่ย เป็นสิ่งโบราณเป็นของล้ำค่าเป็นของที่มีราคาเนี่ยอย่างนี้เนี่ยคุณคิดว่าถ้ามีคนมีเจ้าเจ้าของเนี่ยคุณเดินไปเฉยๆคุณไปเจอเขาแล้วคุณขอเขาเนี่ยเขาจะให้คุณไหมใช่ไหมโอ้โหผมอยากได้จังเลยพระองค์นี้ แล้วเจ้าของเขาเนี่ยซึ่งขายวางขายอยู่เนี่ยเขาจะให้คุณไหม อ่ะผมถามคุณเขาจะให้คุณไหมเขาก็ไม่ให้เพราะว่าของเนี่ยเป็นของซื้อของขายเมื่อเป็นของซื้อของขายเนี่ย มันก็จะต้องเกิดการเจรจาใช่ไหมว่าอ่าแล้วผมอยากได้เนี่ยเอ่อ พี่ตั้งราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่าเจ้าของเปิดมา สองพัน สองพัน อย่างนี้คุณบอกโอ้ สองพัน เนี่ย งบประมาณคุณไม่พอ นะแต่คุณอยากได้คุณมีเท่าไหร่คุณมีแปดร้อย คุณก็ลองยับยับลงไปแปดร้อยได้ไหมครับอ่าเจ้าของเขาก็ อยากจะขายใช่ไหมอยากจะขายเขาก็จาก สองพัน เขาก็ให้คุณเนี่ยอ้าวแปดร้อยอ่าเอาไปใช่ไหมเพราะอะไรเพราะหนึ่ง ความตั้งใจของคนที่เอาพระมาวางขายเนี่ยเขาเอามาเพื่อขายเขาไม่ได้เอามาโชว์ ใช่ไหมเมื่อเรารู้วัตถุประสงค์แล้วและเราก็มีวัตถุประสงค์ตรงกันก็คือว่าเราอยากได้เราก็ต้องซื้อซื้อก็คือต้องเอาเงินไปแลกใช่ไหมไอ้ของอย่างนี้เนี่ยมันจึงเป็นที่มาของ ธุรกิจธุรกรรมใช่ไหมพอถึงตอนนี้แล้ว คนที่ดูออกคนที่ดูเป็นก็จะสามารถได้ของที่ดีนะซื้อถูก ใช่ไหมซื้อได้ถูกกว่าที่ คนอื่นเขาที่ไม่รู้อ่ะใช่ไหม ใช่ไหมคือผมบอกว่าการศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮ็อบบี้แค่งานอดิเรกแต่มันเป็นเรื่องที่ต่อยอดไปถึงเรื่องของการสะสมแล้วก็การซื้อขายดังนั้นคุณทุกคน สามารถที่จะเป็นผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญถ้าคุณทุกคนเนี่ย ตั้งใจที่จะเรียนรู้ ดังนั้นอย่าเที่ยวเอาพระไปถามคนนู้นคนนี้เลยว่าแท้หรือไม่เพราะถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาตอบคุณไปคุณก็ยัง งงยังไม่รู้ว่ามันแท้มันเท็จอย่างไรเพราะสิ่งที่คุณถามนั้นน่ะมันก็คือ มันเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะเอาก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยไปถามว่านี่เป็นพลอยนี่เป็นเพชรใช่ไหมคนที่รู้ว่าเป็นเพชรเนี่ยเขาจะบอกคุณไหมว่านี่เป็นเพชรใช่ไหมเขาก็จะไม่บอก เออแต่ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเอาไปถามเนี่ยมันคือเพชร อันนั้นแหละมันจะเริ่มมี conversation มีบทสนทนาต่อไปว่าเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่เอามาเนี่ยตีราคาได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เหมือนกับคุณเอาทองไปขายอ่ะคุณรู้ว่านี่เป็นทองแท้ใช่ไหมคุณจะเอาไปให้เขาดู เพื่ออะไรก็เพื่อให้เขาตีราคาว่าเขาจะรับซื้อเท่าไหร่จริงหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าคุณเอาไปเข้าโรงจำนำโรงจำนำก็จะตีราคาให้ใช่ไหมนั่นแหละคือมาตรฐาน แต่ทีนี้ของพระเครื่องเนี่ย ถ้าคุณยังดูไม่เป็นยังไม่รู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรามีนี่มันคืออะไร ต่อให้เขาอัดต่อให้เขาให้ราคาคุณน่ะคุณก็ยังยังยังไม่เข้าใจว่าไอของที่คุณมีเนี่ยมันแท้หรือมันเท็จจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เรียนรู้ครับไม่สายที่จะเรียนรู้อย่างวันนี้ ที่ผมบอกว่า พระองค์นี้เนี่ย มันเป็นสูตรเดียวกับพระวัดระฆังใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรามีการเรียนรู้เราได้เทียบมาจากพระองค์นี้ได้เทียบมาจากพระองค์นี้และได้เทียบจากพระองค์นี้ และได้เทียบจากพระองค์นี้ใช่ไหมครับเมื่อเรามีฐานข้อมูลเรามีเนี่ยแหละนี่คือ สื่อการเรียนการสอนซึ่ง ในวิชาพระเครื่องเนี่ย สิ่งที่แพงมันไม่ใช่ค่าเรียนแต่มันคืออุปกรณ์การเรียนการสอนจริงหรือเปล่าอ่าท่านที่มีพระหลายๆร้อยองค์เนี่ยนะแต่ดูไม่เป็นยังคิดว่าเป็นพระแท้นะทั้งๆที่ว่ามันเป็นพระโรงงาน เพราะว่าท่านไม่มีสารตั้งต้นไงสารตั้งต้นที่ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ย หาเหอะ รีบหามาก่อนที่จะไม่มีให้หาเพราะว่า หลังตราแผ่นดินเนี่ย หนึ่งเลยนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยอายุมันห่างกว่า สองพันห้าร้อยสิบห้า ใช่ไหม ยี่สิบ ใช่ไหมยี่สิบปี เพราะฉะนั้น วัดระฆังร้อยปี ราคาประเมินที่นักสะสมเล่นหากันเนี่ยเขาเล่นหากันเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆต้องไปหาคำตอบตรงนี้เองนะแล้วเพื่อนๆก็มาดูว่า คุณค่าของวัดระฆังเก้าสิบห้ากับวัดระฆังร้อยปีอะไรจะมีคุณค่ามากกว่ากันแล้วเนื้อหา การสร้างนะครับสูตรต่างๆอะไรที่มันดีกว่ากันนอกเหนือไปจากนั้นก็คือว่า พิธีกรรม พิธีกรรมในการสร้างนะพิธีเขาเล็กพิธีเขาใหญ่ เป็นที่รู้จักกันมากน้อยแค่ไหน นี่แหละคือปัจจัยที่มันรองรับใช่ไหมครับ ถึงวันนี้แล้วเรามาดูกันว่าอะไรคือ ไฮไลท์ของวันนี้นะครับอ่า นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้เกศทะลุซุ้ม หลังตราแผ่นดิน เราดูด้วยตาเปล่านะ นี่คือ คุณดูเนื้อนี่นะนี่คือสมเด็จอินโดจีนซึ่งสมเด็จอินโดจีนเนี่ยก็เป็นพระวัดระฆังนี่แหละแต่เอาไปเข้าพิธีที่วัดสุทัศน์ แล้วก็แจกจ่ายกันที่วัดสุทัศน์นั่นแหละพอหมดจากวัดสุทัศน์แล้ว ก็ไม่ได้เอากลับวัดระฆังแต่ก็ยังหลงเหลือทิ้งไว้อยู่ที่วัดสุทัศน์ ต่อมาท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่นำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งหลายจึงทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นพระสมเด็จของเจ้าคุณสุพจน์สร้าง ซึ่งความจริงแล้ว นี่ก็เป็นพระสมเด็จที่ หลวงปู่นาคไปทำพิธีที่วัดสุทัศน์เช่นกันใช่ไหมครับ เห็นไหมเราดูเนื้อหาความแตกต่างเราดูอย่างเนี้ย เราเห็นไหมว่าอะไรเก่ากว่ากันอ่าเราเห็นความเก่าหรือยัง ก็อย่างที่บอกนะความเก่าเนี่ยมันดูด้วยตาเปล่า เห็นนะ แปดเก้าห้าเป็นอย่างนี้ แปดห้าเป็นอย่างนี้ องค์นี้ หนึกนุ่มลึกกว่าใช่ไหม แล้วมาดูองค์นี้ โอ้โห เห็นไหม องค์นี้อ่า ลึกไปอีกใช่ไหมเห็นไหมเมื่อคุณเห็นแบบนี้แล้ว คุณพอจะเข้าใจใช่ไหมว่าความเก่าเนี่ยนะมันสามารถจะพิจารณาได้ นะโดยแค่ใช้กล้องเนี่ย กล้องเนี่ยนะ ส่องดู ส่องดูเห็นไหมการแห้งของเนื้อพระเนี่ยนะน้ำมันตังอิ้วกันน้ำมันประสานเนี่ยยังยังไม่สนิทยังไม่แห้งสนิทแต่พอมาเนี่ยอึ๊บ ห่างกันสิบปี อันนี้แปดห้าเนื้อเขาจะแห้งกว่าจะเซ็ตตัวกว่า แต่พอมาอย่างนี้โอ้โห เห็นไหม มันก็จะเข้าไปอีกกิ๊กหนึ่งละ แล้วมาเช่นนี้อือหือ เห็นไหม คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าความแตกต่างน่ะมันมัน มันมองได้ด้วยตาเปล่าแต่ที่สำคัญคืออะไรรู้เปล่า ที่สำคัญคือ มาดูองค์จัมโบ้องค์นี้ นี่ เห็นไหมคุณดูว่าองค์จัมโบ้องค์นี้เนื้อเขาเป็นแบบไหน นี่ เนื้อเขาเป็นแบบไหน อ๋อ เห็นไหม เนี่ยโซนเนื้อของสูตรวัดระฆัง องค์เนี้ย องค์นี้เนี่ยนะ แม่จะทำยังไงให้เพื่อนเห็นชัดๆนะ เออผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะเห็นชัดกว่าเห็นนะ อ่าแล้วผมก็ถ่างขยายไปปุ๊บอืม เห็นไหม เพื่อนๆดูสิว่าความแห้งจัดเนี่ยคือถ้าเราดูเป็นพระเนื้อผงแล้ว มันก็จะง่ายแล้วที่จะเสาะแสวงหาใช่ไหมครับ แล้วสูตรเนื้อของวัดระฆัง สูตรเนื้อของวัดระฆังเนี่ยมันสูตรนี้เลย เนี่ยผมเอาองค์นี้มาให้ท่านดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาสูตรเนื้อเดียวกันเลยแต่องค์นี้ จะหนึกกว่านะออกขาวดูเห็นนะ เออ เผลอๆองค์พวกนี้เนี่ยจะลึกกว่าปีแปดห้า คือคนขายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจ้าคุณสุพจน์แต่ผมดูแล้วนะผมดูแล้ว เออคุณดูด้านข้าง ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆกับรอยเลื่อย นะครับเลื่อยออก นะเห็นนะ มีรอยเลื่อย เออ ใช่ไหม ลักษณะของ ของ กระบวนการผลิตเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหม อ่า เห็นไหมจะมีเป็นรอยเลื่อยแบบนี้หมดเลย คือเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรตัดเนี่ย แต่ผมว่ามันต้องเป็น ของมีคมอะ <laughs> ใช่ไหมที่มีความแข็งแรงสูงเลยล่ะ อืมแล้วทีนี้พอดูด้านหลัง นี่ เห็นไหม อืม ด้านหลังพระองค์นี้ กับพระองค์นี้มันจะเป็นคล้ายๆกันเลย เนี่ย ความเก่าเขาแห้งเซ็ตตัวเหมือนกันเลยเห็นไหมพอเรามีของเก่าไว้พิจารณาไว้เรียนรู้เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเอ๋ย เพื่อนๆก็จะถึงบางอ้อจริงๆเลยผมชอบใช้คำว่าบางอ้อเพราะบางอ้อเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่านี่คือ ความจริง เห็นไหม การแห้งเซ็ตตัวของเนื้อพระอย่างเงี้ย บอกได้เลยใช่ไหมพอเราดูออกบอกได้เราเข้าใจแล้วเพื่อนๆก็สามารถอธิบายได้นี่คือความเก่า ซึ่ง ไอมาตรฐานความเก่าแบบนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเรียนรู้เหมือนกันเพื่อนๆก็จะเข้าใจใช่ไหมว่าเอ้ย มันต้องเป็นเช่นนี้ใช่ไหมครับดังนั้น ไอลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่มีในพระโรงงานใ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 นพระเลียนแบบนะครับ อ่า คือพิมพ์ทรงอย่างที่ผมบอกอะ ใช่ไหมว่าพิมพ์ทรงเนี่ยมันเกิดจากการจัดรูปร่าง แต่เนื้อหาของเขาเนี่ยถ้าเป็นสูตรการสร้าง ก็เหมือนกับที่ คุณทำขนมบัวลอยอ่ะใช่ไหมคุณใช้แป้งข้าวเหนียวผสมอะไรใช่ไหมแล้วก็ปั้นปั้นเป็นก้อนเป็นกลมๆบ้างเป็นรูปดาวบ้างใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นพิมพ์อ่ะมันเป็นแค่ องค์ประกอบใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเนื้อหาของเขาเนี่ยคือสูตร นะ องค์นี้กับองค์นี้อ่าเดี๋ยวให้ดูองค์นี้ ปึ๊บ มันสูตรเดียวกันเลยอะครับ ใช่ไหมความแห้งของเขาเนี่ยมันแห้งระดับนี้อะมันแห้งแบบสูตรเดียวกันเลยคือเนี้ยเก่ากว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แน่นอน อ่า เมื่อเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าการหาพระแท้เนี่ย โดยเฉพาะเป็นพระสูตรของวัดระฆังเนี่ย มันไม่ได้ยากเกินไปแล้ว แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราอย่าไปยึดติดกับราคาเรือนแสนเรือนล้านใช่ไหมครับ พระองค์นี้เนี่ย เจ้าของบอกว่ามีการซ่อม นะครับเพราะเป็นพระที่ชำรุดแตกหักอันนั้นก็ไม่เป็นอะไรเพราะถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน อ่าผมก็เอามาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่า ของแท้เนี่ยนะมันมันดูออกได้โดยตาเปล่าแต่ทีนี้ ความเก่าที่ที่เรายัง ยังงงยังสับสนอยู่เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วย ช่วยให้เพื่อนๆพิจารณาเห็นไหม องค์นี้เนี่ยมีส่วนผสม เจ้าของเขาบอกว่า มันคือนี่ไงมันคือพระของ อินโดจีน แต่พอมาดูจริงๆแล้วนะ เนื้อเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยเนื้อเนี่ยเขาจะ เก่ากว่าอินโดจีนอีกอินโดจีนนี่แปดห้าใช่ไหม เออ โอ้โอฝนจะมาละ เนี่ยดูเนื้ออินโดจีน โอ้ เนี่ยดูเนื้ออินโดจีนเห็นไหมพอดูเนื้ออินโดจีนเทียบกับองค์เมื่อกี้นะสององค์เมื่อกี้เนี่ยมันยังยังอ่อนใช่ไหม ถ้าเทียบกัน เห็นไหม แต่ดูเนื้อหาของเขาเด็เห็นไหมมันโอ้โห นะมันแกร่งไปแล้วเนื้อเนื้อที่มันแตกเนี่ยมันแกร่งไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็มีอีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นอินโดจีนเช่นกันแต่องค์นี้เนี่ยแนะนำเพื่อนๆนะว่าอย่าไปเข้ากรอบพลาสติกแบบนี้ เพราะเข้ากรอบพลาสติกแบบนี้เนี่ยพระหัก มีการแตกหักเพราะว่าการขยายตัวในในเนื้อองค์พระเนี่ยมันมันสำคัญเลย อ่า นะเมื่อเทียบกันแล้วเนื้อเขาเนี่ยอ่อนยังอ่อนกว่าองค์ใหญ่เบลเลอร์องค์องค์องค์จัมโบ้นั้นเนี่ย นะเพราะฉะนั้น จะบอกว่า องค์นี้เนี่ยเป็น เป็นเนื้อองค์ครูที่ถ้ามันเก่ากว่าแปดห้าแล้วคุณคิดว่า มันเป็นที่ไหนล่ะคือสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเรียนให้ทราบว่า ความเชื่อโบราณนะว่าพระที่ชำรุดแตกหักเนี่ย ไม่ควรเก็บไว้ในบ้านให้เอาไปไว้ที่ใต้ต้นโพต้นไทรในวัด ใช่ไหมเออ ผมก็มีเหมือนกันสมัยก่อนน่ะเอาหลวงปู่ทวดใช่ไหมหลวงปู่ทวดที่หล่อปูนปัตเตอร์น่ะนะปีเท่าไหร่ศูนย์ห้าใช่ไหมหัก ก็เอาไปวางไว้โบสถ์ที่ วัดโพ วัดโพที่ยะลานะครับวัด วัดโพเทศบาลสามน่ะ นะฮะ <laughs> จนถึงวันนี้โอ้โห นึกขึ้นได้ถึงจะหักแต่ก็มีราคา <laughs> ใช่ไหมครับ เห็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะไปหา วัสดุสารตั้งต้นสำหรับการเรียนรู้ได้หรือเปล่านะ คือเนี่ย เพื่อนๆดูสิ เนื้อเขาสูตรเดียวกันเลยอ่ะ สูตรเดียวกันกับ เกตชัยโยเลยอ่ะ นะคือจริงๆนะการสร้างพระองค์ใหญ่แบบนี้เนี่ยเขาจะสร้างเป็นองค์ครูนะเป็นองค์ครูองค์ที่ตั้งเป็นประธานนะแต่ทีนี้ เรา เมื่อเมื่อเรา ได้รับการ เรียนอะไรนะได้รับข้อมูลที่ผิดๆเนี่ยมันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะค้นหาความจริงได้ แต่ถึงวันนี้แล้ว ตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยถ้าท่านเข้าใจเนี่ย แสดงว่าท่านก็สามารถที่จะข้ามสเต็ปไปได้แล้วเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในระดับที่ สามารถจะดูออกบอกได้อธิบายเป็นใช่ไหม เนี่ย คุณดูเนื้อองค์นี้เนี่ยแล้วคุณก็สามารถที่จะไปค้นหาได้ใช่ไหมว่าพระที่เก่ากว่า แปดห้าเนี่ยเป็นเช่นไร เนี่ย คือผมเห็นด้านหลังองค์นี้แล้วผมโอ้โหเลยนะเพราะว่าผมมีองค์ต้นแบบนี่ไงพอมีองค์ต้นแบบอย่างเนี้ยมันทำให้เราหัวใจพองโตอ่ะเพราะว่าเราคือนักค้นหา ใช่ไหม เออ แล้วพอมาส่องเนี่ยถึงแม้จะหักเห็นไหมรอยหักเนี่ยเขาหักแบบโอ้ ทั้งองค์อย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ข้อยุติที่ว่าพระหักแล้วเราจะศึกษาไม่ได้นี่ใช่ไหมเราศึกษาได้ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เนี่ยโอ้ ถ้าเพื่อนเพื่อนได้เห็นแล้วเนี่ยโอ้เนาะมันแบบอิ่มใจอ่ะอิ่มอกอิ่มใจเลยว่าเฮ้ย เนื้อเนี่ย ถ้าดูเออดูตรงข้างล่างเนี่ย มันจะคล้ายๆสูตรผสมของบางขุนพรหมด้วยอ่าพอเรามีอย่างนี้แล้ว สูตรผสมของบางขุนพรหมก็ก็เช่นนี้แหละ นะ พระบางขุนพรหมอ่ะ เนื้อหาก็ไม่ต่างกันเลยใช่ไหม เห็นไหมว่า มันมีความสุขแค่ไหนถ้าได้เจอของที่มันชอบอ่ะใช่ไหมพอเจอของที่เราชอบเราเล่นได้เราดูออกเนี่ยเพื่อนๆคิดดูว่า คุณค่า คุณค่าของพระ มีละ แต่มูลค่าเนี่ยเพื่อนๆต้องดูว่าเพื่อนๆจะมีเอาไว้บูชานะและอาราธนาขอว่า นะ ขอให้ลูกช้างหมดจากความทุกข์ยากความยากจนนะขอสักสองตัวสามตัวท้ายเนี่ยได้ไหม <laughs> ใช่ไหมเออใช่โอ้โหฝนตกหนักเลยใช่ไหมครับสีลมนี่ท้องฟ้าวันนี้ลมแรงมากเลยข้างด้านหลังเนี่ย นะอย่าลืมนะครับว่า อย่าใส่กรอบพลาสติกแบบนี้อย่าเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้หากรอบที่มันเป็นสแตนเลสใส่ดีกว่านะครับเพราะว่าพระถ้าอยู่ในกรอบแบบนี้แตกหักคือผมเจอพระหักเยอะมากพอพระหักเยอะแล้ว มันคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อนะที่ว่าพอพระหักแล้วเราไม่แขวน ใช่ไหมแต่คุณเชื่อไหม เดี๋ยวนี้เนี่ย หาไม่ค่อยได้ง่ายๆแล้วแล้ว หลังจากที่คนเข้ามาดูใน YouTube มากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะไปค้นหาใช่ไหมพอถึงวัน หนึ่งแล้ว มูลค่าของพระก็จะมาเอง คือมูลค่าเนี่ยมันเกิดจากการที่คนจำนวนมากได้เอาไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ ทำไม <laughs> ฝนมา ฝนมาแล้วเฮ้ยวันนี้ ขอขอขอสลายตัวแล้วดีกว่าเนาะ กด Subscribe ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับเตือนคลิปใหม่ๆ